ครับ สวัสดีครับ ฮานอยไหมครับวันนี้ วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคม หกสี่ครับ สำหรับฮานอยวันนี้ มาต่อกันเลยครับ ฮานอยวันที่ยี่สิบแปด บนสองศูนย์สองหก ครับตัวเด่น สองศูนย์สองหกรูดสองครับ รูดสอง หกหกกัน แล้วก็ ศูนย์หกอีกตัวหนึ่งครับ ส่วนเลขล่าง รูดเก้าครับ รองศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าสองครับสามเก้า ศูนย์หก ตัวกันครับ กัน ครับโชคดีนะครับเด้อมือนี้ครับสวัสดีครับ